สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ และให้สมกับการเป็นการอัปเดต NBA นั้นในคลิปนี้เราจะมาขอพูดถึงการอัปเดตว่าใครอยู่ในตำแหน่งไหนของตารางการแข่งขัน NBA หน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะเหลือเวลาอีกแค่เดือนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟแล้วนะครับ ซึ่งที่แน่ๆนะครับในตอนนี้นะครับทีมที่ไม่มีสิทธิ์เข้ารอบเพลย์ออฟเลยก็คือ San Antonio Spurs Houston Rockets แล้วก็ Detroit Pistons ครับ อีกหนึ่งทีมนะครับที่ดูแล้วมาลำมาล่อไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่าก็คือ Portland Trail Blazers Portland Trail Blazers ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่มาลำมาล่อที่แบบน่าจะไม่ได้เข้าเลยจริงๆ ก็คือทางด้านของ Charlotte Hornets แล้วก็ Orlando Magic ซึ่ง สอง ทีมนี้ดูทรงแล้วเนี่ย อีกประมาณสักอาทิตย์หน้าก็น่าจะถูกประกาศแล้วล่ะครับว่าไม่น่าเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้ส่วน Portland Trail Blazers นั้นยังมีลุ้นครับยังอยู่ในเกณฑ์นะครับถ้าหากว่าพวกเขาเนี่ยชนะอย่างน้อยสัก สาม เกมติดแล้วทีมอื่นนะครับที่อยู่ในฝั่งเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Lakers Utah Jazz New Orleans Pelicans โอ เค ซี นะครับที่ถ้าสมมติว่าทีมที่ผมพูดมาเนี่ยอย่างน้อยแพ้สัก สาม เกมติดนะแล้วพอร์ตแลนด์ไม่แพ้เลยเนี่ยทีม Portland Trail Blazers ก็จะมีโอกาสขึ้นมาเป็นอันดับที่ เก้า หรืออันดับที่ แปด ของตารางเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นกันอีกยาวๆซึ่งต้องบอกว่าทีม Portland Trail Blazers ถึงแม้ว่าจะบอกว่ามีหวังแต่ว่าพวกเขาแพ้มา สาม เกมติดนะครับก็ไม่รู้ว่ากำลังใจเนี่ยจะยังคงมีอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเดเมียน ลิลลาร์ดก็ยังบอกว่าเดี๋ยวผมจะยังอยู่กับทีม Portland Trail Blazers ต่อไปนะจ๊ะ นอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งทีมที่น่าเป็นห่วงเลยนั่นก็คือทางด้านของ Denver Nuggets ที่ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางฝั่งตะวันตก แต่ว่าผลงานตอนนี้ของพวกเขาดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยคลิกกันสักเท่าไหร่ครับแพ้มา สาม เกมติด ซึ่งตรงนี้นะครับมีการวิเคราะห์กันว่าถ้าหากนะครับว่าเลเกอร์หรือแม้กระทั่ง Dallas Mavericks เนี่ยได้เข้าสู่รอบเพลย์ออฟนะครับเป็นอันดับที่ แปด มีสิทธิ์นะครับที่ สอง ทีมนี้นะครับเฉพาะเลเกอร์ดัลลัสนะจะตบเดนเวอร์นักเก็ตก็คือเดนเวอร์นักเก็ตเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกใช่ไหมแล้วเลเกอร์หรือดัลลัสเนี่ยเข้ามาเนี่ยโอ้โหเดนเวอร์เนี่ยแย่แน่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยไม่แน่ครับอาจจะสามารถเอาชนะได้ เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกนะครับว่าพวกเขาน่าจะผ่อนกันแล้วแหละน่าจะพยายามลองให้ตัวสำรองได้ลงเล่นเยอะขึ้น แล้วก็กระจัดกระจายแผนเพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟนี่น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ทางเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยแพ้มา สาม เกมติดแต่ว่าหลายสื่อก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านี่เพราะถ้าหากว่าได้พูดกันจริงๆนี่ตอนนี้เดนเวอร์นักเก็ตก็ไม่ได้การันตีขนาดนั้น ยังมีสิทธิ์ตกไปอยู่อันดับ สาม อันดับ สี่ ได้อยู่ ถ้าหากว่าแพ้รัวๆแบบนี้ อาจจะโดนทีม แอล เอ Clippers แซงก็เป็นไปได้ นายกำลังพูดถึง แอล เอ Clippers อย่างนั้นเหรอ บ้านะ แอล เอ Clippers ชนะมา สาม เกมติดแล้ว เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะพอจอช มันเกิดขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ กับการเปลี่ยนแปลงการเล่นเกมป้องกันของพวกเขา ซึ่งตรงนี้นะครับมีรายงานมาบอกว่าทางด้านของคาวายเลโอนาร์ดนะครับเดินไปชี้หน้าแต่ละคนเลยครับบอกว่าเฮ้ยนายน่ะจะมาเล่นบาสแล้วไม่ป้องกันแบบนี้ไม่ได้นี่พวกเราเคยแพ้มาแล้ว ห้า เกมติดคาวายนี่มาจากสุราษฎร์เปล่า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 อันนั้นไปหาเมียอยู่สุราษฎร์ปกติแล้วคาวายนี่เป็นคนสุพรรณแต่ว่าไปได้เมียอยู่สุราษฎร์ก็เลยทำให้ติดสำเนียงมาแล้วทีนี้ชอบดูไลฟ์ของบางฮาซันด้วย ทุกวันนี้ยังกินปลาหมึกตากแห้งอยู่เลย ก็เลยทำให้ติดสำเนียงมา ตอนนี้จากรายงานนะครับบอกว่า ทางด้านของไทรอนลูกับคาวายได้ทำการปรึกษากันครับเรื่องของเกมป้องกันแล้วก็เรื่องของ line-up เพราะดูเหมือนว่าในช่วงแรกที่เอารัสเซลเวสต์บรูคเข้ามาเนี่ยพวกเขาจัดเต็มเลย คือในช่วงแรกนะครับพวกเขาพยายามยัดให้ซูเปอร์สตาร์เนี่ยเล่นด้วยกันให้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซลเวสต์บรูคพอลจอร์จแล้วก็คาวายซึ่งตรงนี้นะครับผลออกมาแล้วครับว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จ มันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการเล่นก็คือว่าหลังจากนี้นะครับพวกเขาจะเน้นเกมป้องกันโดยเอาทางด้านของเทอร์เรนซ์แมนให้มีบทบาทมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นตัวป้องกันเป็นตำแหน่งชุดอากาศก็จริง แต่ว่าเป็นตัวป้องกันเน้นๆเลยนะ แล้วให้พอจอชกับคาวายเนี่ยรับหน้าที่ในการ คือผมก็ไม่แน่ใจคือพอดูในคลิปในในที่เขาอธิบายครับเขาบอกว่าพอจอชกับคาวายก็ยังเป็นคนป้องกันนะ แต่ว่าทำให้ สองคนเนี่ยเป็นแกนหลักในเกมบุกในเชิงของการสวนกลับ แล้วก็ทำให้กระจายบอลให้คนอื่นได้เล่นนะอันนี้ผมเองอาจจะอธิบายไม่ถูกที่ผมขออภัย แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปของคลิปเปอร์ก็คือพยายามป้องกันให้ดีขึ้นโดยเอาคาวายกับพอจอชเนี่ยเป็นแกนหลักในเกมป้องกันแล้วให้คนอื่นๆเนี่ยครับมีบทบาทในเกมบุกมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับรัสเซลเวสต์บรูคครับนี่ครับให้รัสเซลเวสต์บรูคเป็นแกนหลักในการทำแต้ม อันนี้เนี่ยเขารายงานมาอย่างนี้นะอันนี้ผมก็แบบถ้าหากว่าเราดูตามสถิตินะครับรัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบบทบาทขนาดนั้นนะผมก็งงเหมือนกันว่าเป็นแกนบุกยังไง ถ้าหากว่าอันนี้ดูตามสถิตินะครับแต่เขาบอกว่าในการ run แผนในการกระจายบอลอะไรอย่างเงี้ยครับรัสเซลเวสต์บรูคคือแกนหลักนะครับในเกมบุก ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นแกนหลักในการ run ยังไง อาจจะไม่ได้ทำแต้มตรงๆ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเปิดทางให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสได้แบบทำแต้มอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนที่ทำแต้มหลักจริงๆเนี่ยก็คือตัวคาวายเองนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปัจจัยมันไม่ได้อยู่ที่คาวายถือบอลแล้วได้แต้มเลย ปัจจัยมันอยู่ที่ตำแหน่งการยืนหรือว่าการวิ่งแผนอะไรประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับตัวคาวายอ่ะเขาไม่ได้แบ่งอยู่แล้วแหละว่าป้องกันหรือว่าเกมรุกนะครับเพราะว่าเขาเป็น two way player อยู่แล้ว แต่ว่าหลักๆในเรื่องของ strategy ในเรื่องของแผนในการเล่นเนี่ยเขาว่ามาแบบนี้นะครับ และในตรงนี้นะครับก็มีสถิติตัวเลขมาบอกนะครับว่าสำหรับทีม แอล เอ Clippers เนี่ยในกรณีที่มีรัสเซลเวสต์บรูคอยู่ในสนามนะครับพวกเขาจะมีประสิทธิภาพในเกมบุกนะครับสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพในเกมบุกเนี่ยดีที่สุดเป็นอันดับ สอง ของลีกเลยนะครับน่าจะเป็นรองเพียงแค่อ่าเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูอีกนิดหนึ่งนะเป็นรองเพียงแค่ทีม Sacramento Kings เท่านั้น ในขณะที่ถ้าหากว่าไม่มีรัสเซลเวสต์บรูคอยู่ในสนามนะครับประสิทธิภาพในเกมบุกของพวกเขาเนี่ยจะตกลงมาครับเหลือเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ต่อเกมเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นประสิทธิภาพในเกมบุกที่ห่วยที่สุดอันดับที่ สอง ของลีกเลยนะครับอันนี้ตอนนี้ห่วยที่สุดก็คือทีมชาร์ลอตฮอร์เน็ตนะครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเอฟเฟกของรัสเซลเวสต์บรูคครับเห็นไหมฮะบาสเกตบอลเนี่ยมันมีอะไรนอกเหนือจากแค่ stat sheet เราจะดูแค่ตัวเลขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต่าของเราเนี่ยหายเหงาแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคเลเกอร์ก็ดีขึ้นคลิปเปอร์ก็ดีขึ้น อะไรอะไรก็น่าจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ยพี่ เอ่ย ทักมาเยอะจัง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าแผนนี้ของทีมคลิปเปอร์ยังคงดำเนินไปแบบนี้นะครับ เขาว่ากันว่าทีมคลิปเปอร์น่าจะเป็นตัวเต็งแทนทีมเดนเวอร์นักเก็ตซะด้วยซ้ำไป เอาแล้วทีมเลเกอร์ล่ะฮะเลเกอร์เองนี่ก็กำลังเล่นดีเลยนะดินเจโรรัสเซลออกมาบอกนะครับว่าการที่เขาเล่นดีแบบนี้เพราะเขามีจุดประสงค์หลักเลยก็คือว่าอยากจะทวงคืนความสนุกความ have fun ที่แท้จริงกลับมาที่เมืองเลเกอร์กลับมาที่เมืองลอสแอนเจลิสโอ้โห นี่มันเป็นการ take shot ใส่พี่เต่ารัสเซลเวสต์บรูคหรือเปล่า เพราะว่ารัสเซลเวสต์บรูคเคยบอกว่าอยากให้ทุกคนเล่นด้วยความสนุกสนานแต่อีดอกทีมแพ้ มึงจะเล่นยังไง ทีมแพ้มันจะสนุกยังไง นั่นนะครับดินเจโรก็เลยบอกว่านั้นมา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 เดี๋ยวพี่ยิงให้ลงเอง ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าดินเจโรรัสเซลมีผลนะครับกับทีมเลเกอร์เป็นอย่างมากถึงแม้ว่าในวันนี้จะแพ้นิวยอร์กนิกส์ไปก็ตาม แต่ว่าก็เป็นการแพ้ที่แบบหลายคนนะออกมาบ่นนะครับว่าเฮ้ยโค้ชดาวินแฮมน่ะทำไมในช่วงท้ายของเกมถึงเอาจาเรนวันเดอร์บิลออกทั้งทั้งที่เป็นตัวป้องกันดีมากๆ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นบาง play เลยนะครับที่จูเลียสเรนดอลเนี่ยพยายามข้ามวางใส่แอนโทนีเดวิดแบบง่ายๆเลยความเร็วมันต่างกันซะเหลือเกิน แต่โชคยังดีครับที่ใน play นั้นเนี่ยทางด้านของจูเลียสเรนดอลไปเสีย offensive foul ไป แต่ว่าเขาบอกว่า เฮ้ยแอนโทนีเดวิดป้องกันก็ไม่ได้แล้วประเด็นคือไปบุกก็ยังไม่ได้อีก แทนที่จะเอาแวนเดอร์บิลเข้ามาช่วยในเรื่องของเกมป้องกันเพื่อที่จะสร้าง space มากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยป้องกันไว้ก่อนก็ยังดี แต่ว่าพอไม่มีแวนเดอร์บิลเท่านั้นแหละ โอ้โหโดนเจาะรัวๆเลยค่ะ ประมาณในช่วง สอง นาทีสุดท้ายเลเกอร์ตามประมาณ สิบ แต้ม แล้วก็ run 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 คืนมาได้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยใน play ที่มันสำคัญก่อนหน้านั้นนะครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะเลเกอร์ไม่ควรตามถึง สิบ แต้มนะอ่าเดี๋ยวผมขอดูเลขชัดๆก่อนก็แล้วกันนะ ในช่วงท้ายเกมครับ เปิดมา quarter สี่ตอนแรกนำอยู่นะ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆเท่านั้นแหละโดนเจาะโดนเจาะไปเรื่อยๆ เอ้าตามหลัง สิบ แต้ม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นครับ เพราะว่าในช่วง quarter ที่ สาม ของเกมเนี่ยเขาบอกว่าโมเมนตัมเนี่ยมันกำลังมาทางเลเกอร์เลยกำลังเล่นดีเลยแบบตามมาตลอดทั้งเกมเพิ่งพลิกขึ้นมานำแล้วกลายเป็นว่าเปลี่ยนชุดผู้เล่นแบบนี้เอ้า Hey man ก็เลยแบบว่าเอ้ยโค้ชดาวินแฮมหลายครั้งเนี่ยตัดสินใจในการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแบบแปลกๆนะครับแต่คนที่ถูก blame มากที่สุดนอกจากดาวินแฮมนะครับก็คือเรื่องของแอนโทนีเดวิดนั่นแหละครับที่ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผิดหวังหลายอย่างไม่ใช่แค่เรื่องเกมบุกนะครับแต่เป็นเรื่องของการยิงลูกโทษ ในวันนี้แอนโทนีเดวิดมีโอกาสยิงลูกโทษทั้งหมด ห้า ครั้งครับแต่ว่าเขายิงลงแค่ลูกเดียวซึ่งในระดับตัวเขาเนี่ยเขาไม่ควรจะยิงพลาดเยอะขนาดนี้ แล้วก็น่าจะเป็นแบบแต้มสำคัญนะครับที่ทำให้ทีมเนี่ยมันแพ้ไปในวันนี้ และตัวแอนโทนีเดวิดเองก็ออกมาบอกนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มของตัวเองมากไม่ว่าจะเป็นการชู้ตการ layup แล้วก็โดยเฉพาะการยิงลูกโทษนี่แหละที่มันไม่ได้พลาดนะ สงสัยเมื่อคืนไปดูคลิปจามอแลนเยอะเกินหรือเปล่า <laughs> อันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะครับสำหรับจามอแรนที่มีภาพหลุดออกมาตรงนี้เนี่ยทีมงานผมไม่ต้องเอาภาพขึ้นมานะครับเพราะว่ามันเป็นภาพที่ไม่สมควรเอาขึ้นสักเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ให้เกียรตินักกีฬานะครับแต่ว่าก็ต้องพูดถึงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกระแสมากเลย ซึ่งหลายคนนะครับออกมาด่าทางร้านที่เป็น strip club นะครับบอกว่าเฮ้ยภาพแบบนี้มันหลุดออกมาได้ยังไงทำไมทางร้านถึงเอามาแฉแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าหยุดก่อนนะครับภาพดังกล่าวที่หลุดออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแฉของทางร้านนะครับทางร้านน่ะแค่ส่งหลักฐานคลิปวิดีโอ ไปให้กับทางด้านของอ่าฝ่ายตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมันกลายเป็นว่าภาพนี้มันหลุดออกมาระหว่างการตรวจสอบทางร้านน่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงของทางร้านเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่ไปรุมด่าเนี่ยอันนี้ผมแค่อยากจะมาอธิบายตรงนี้ก็แล้วกันนะครับในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามีการพูดว่าเฮ้ยจามอรันไปเที่ยวแบบนี้ใช้เงินเยอะมากเลยนะใช้ทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น เหรียญเลยก็คือถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทในการเที่ยวครั้งเดียวมันก็มีคนบอกเอ้าโหมีเงินเยอะขนาดนี้บอกเอาไปเที่ยวปนเปื้อผู้หญิงบ้าเอ้ยนักกีฬาตัวอย่างอะไรวะทำไมไม่เอาไปทำบุญทำไมไม่บริจาคให้คนจนเอาอีดอกเงินเขาซึ่งตรงนี้นะครับพอมีคอมเมนต์แบบนี้มาปุ๊บมันก็มีคอมเมนต์สวนกลับว่าเงินเขาอะพี่น้องเขาจะไปเที่ยวยังไงก็ช่างแล้วมันก็ไม่ใช่แค่จามอรันนะที่ไปเที่ยวแบบนี้ทุกคนใน เอ็น บี เอ มันก็เคยไปเที่ยวแบบนี้หมดพอได้ยินแบบนี้แล้วเลบอนสะดุ้งเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้ไปนะผมไม่มีข่าวแบบนี้นะเดี๋ยวนี้ผมได้ยิน ผมบาดเจ็บอยู่สักพักเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยมีการเถียงกันว่ามันเป็นสิ่งที่นักบาส เอ็น บี เอ สมควรได้เงินเยอะขนาดนี้ไหมอันนี้กลับมาเถียงกันเรื่องแบบรายได้ของนักบาส เอ็น บี เอ อีกแล้วแต่ว่าผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้นะเพราะว่าเราพูดบ่อยแล้วเรื่องของรายได้ของนักบาส เอ็น บี เอ คือเขาบอกว่าพอนักบาส เอ็น บี เอ มีเงินเยอะแบบนี้เห็นไหมมันไปเที่ยวแบบนี้มัน soft มันไม่โฟกัสเลยมันได้เงินเยอะเกินอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนกับสมัยก่อนเลยนักบาสยุค แปดสิบ เก้าสิบ เขาไม่มีแบบนี้เราไปเที่ยวถุยดาเขาบอกว่านักบาส แปดสิบ เก้าสิบ เขาก็ไปเที่ยวแบบนี้ค่ะเพียงแต่ว่ามันไม่มีภาพออกมาเท่านั้นเองสมัยนั้นมันไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตค่ะดูเดนิส ลอตแมนไม่ไปเที่ยวเหรอคะเห็นแล้วก็หงุดหงิดชอบเอามาตรฐานของคนสมัยก่อนดีเลิศประเสริฐศรีไม่ใช่ค่ะคนสมัยก่อนก็เหมือนคนสมัยนี้เพียงแต่ว่าสมัยนี้เรามีเครื่องมือสื่อสารที่ทำให้เห็นเยอะมากขึ้นเท่านั้นเองเมื่อก่อนนะถูกปิดหูปิดตาไม่เห็นอะไรเดี๋ยวนี้พอฉลาดขึ้นได้เห็นนู่นนี่นั่นทำมาเป็นเปรียบเทียบบอกว่าสมัยก่อนมีศีลธรรมที่ดีกว่า no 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 จะไปคิดแบบนั้นไม่ได้บางคนบอกว่าโอ้สมัยนี้มีแต่ข่าวอาชญากรรมมีแต่ข่าวไม่ดีนู่นนี่นั่นเสื่อมเสียเห็นทุกวันทำให้จิตเสียไม่เหมือนสมัยก่อนเลยไม่มีเรื่องแบบนี้โอ้ท่านผู้ชมคิดว่ายี่สิบปีสามสิบปีก่อนเนี่ยมันจะมีการปล้นฆ่าชิงทรัพย์อะไรอย่างนี้เหรอมันมีครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเอาหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งก็แล้วกันที่แบบอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองประมาณสามร้อยกิโลมีคนแบบว่าขโมยของกันหรือว่ามีการฆาตกรรมกันถ้าเป็นเมื่อสามสิบปีก่อนเราไม่มีทางรู้เลยครับว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ว่ามันสมัยนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะครับนักข่าวอยู่ทุกที่บางทีไม่ต้องเป็นนักข่าวด้วยซ้ำถ่ายคลิปเก็บไว้ไอ้นี่นี่นี่มันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เสพข่าวพวกนี้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราอาชญากรรมอะไรมันอาจจะโอเคตามตัวเลขมันอาจจะสูงขึ้นแต่ว่านั่นแหละเราได้เห็นมากขึ้นนะครับเท่านั้นเองอันนี้คือประเด็นที่เขาพูดกันมาผมก็แบบเลยเถิดไปไกลซะเหลือเกินอ่ะนี่ก็เป็นประเด็นของจามอแรนนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมอ่ะอยากจะขอท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าที่ที่เราเห็นนะเนาะมันเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับนักกีฬาซึ่งเข้าใจได้ทุกคนเห็นกันแต่ว่าผมเป็นหนึ่งคนที่มีมุมมองว่าเออเราไม่ต้องไปแชร์ภาพหรอกเราเราเห็นเราก็ไม่ต้องไปแบบขยี้แหลกขนาดนั้นมันก็เหมือนเป็นการให้เกียรติเขานิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเขาก็แค่ไปเที่ยวสิ่งที่เขาผิดจริงๆก็คือไปถือปืนโชว์ปืนแต่ไอ้ที่เขาไปเที่ยวมันก็เรื่องปกติที่ผมพูดนี่ไม่ใช่อะไรเพราะผมก็ไปมึงไม่ใช่เอ้ย คุณจิตดีอยู่แถวนี้ป่ะเนี่ยเวยนะ